สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยนครับรายการที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเพื่อเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนของชุมชนในการทำคอนเทนต์อวดของดีโชว์ของเด็ดในชุมชนจนต้องยกให้เป็นแชมเปี้ยนนะครับวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยความสดใสนะครับวันจันทร์แรกของการทำงานเราด้วยนะฮะก็เจอกับผมเจนโลธนภัทรนะครับและพิธีกรรับเชิญสัปดาห์นี้ก็คือ
ชุมชนแชมเปี้ยน แชมเปี้ยน ใช่เลยครับ บอมนนทัศน์มารายงานตัวแล้วครับคุณผู้ชม
เย้นี่น้องบอมมาทีไรนะฮะบอกเลยว่าต้องเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากแน่นอนเพราะว่าเราเป็นสายเที่ยวใช่ไหมฮะ
ถูกต้องแล้วครับนี่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมเตรียมนะครับเรียกว่าเป็นชุมชนละกัน
เออ ครับ
ที่เป็นการผสมผสานนะครับของศาสนาสองศาสนา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธและชาวมุสลิมนะครับรวมกันอยู่
อ่า ครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมเขามีความสามัคคีและมีความกลมเกลียวกันมากๆมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ
อ่า อืม อาหารละอาหารมีไหมอาหาร
มีอยู่หนึ่งอย่างที่บอกเลยว่าพี่ต้องแบบเคยอาจจะเคยเห็นแต่ไม่เคยชิม
เออเออเออนั่นก็คือ
รู้จัก หอยรากไหม
อุ้ยหอยรากไม่เคยอ่ะ
หอยปากเป็ด
เคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยเห็น
อ่า
อ่ะ
วันนี้พี่เจโร่จะได้เห็นแน่
โอ้ my god
และมีอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
หัวมันทะเล
คืออะไรฮะมันทะเล
ถ้าผมบอกว่า
อืม
ไอ้จู่ทะเลล่ะ
รู้เลยอันนี้รู้เลยแต่ว่าปกติแล้วไอ้จู่ทะเลเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าเขาไปกินกันที่เกาหลีไม่ใช่หรอ
อ่า ใช่เราดู TikTok กันนะครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นว่าที่เกาหลีแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชม
เออ ใช่ ครับ
ประเทศไทยของเราก็มีเหมือนกัน
อุ้ยน่าสนใจมาก
ใช่
เออ
อ่ะอยู่ที่ภาคตะวันออกของเรานี่เองนะครับที่จังหวัดตราดนะครับอำเภอแหลมงอบจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ
ครับผม อืม อืม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ ชุมชนแชมเปี้ยน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านน้ำเชี่ยวนะคะอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดค่ะ บ้านเราเป็นชุมชนเล็กๆที่ประกอบด้วยพุทธมุสลิมจีนนะคะ มีทั้งหมดสามวัฒนธรรมก็เลยเป็นความโดดเด่นในเรื่องของความต่างศาสนาแต่สามารถอยู่รวมกันได้นะคะสงบสุขมีความหลากหลายในเรื่องของอาหารการกิน เมื่อกี้นะเราได้ผ่านสะพานวัดใจนะซึ่งเป็นออยู่ในชุมชนเราบอกว่าเป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งที่เวลาใครมาเนี่ยเราบอกว่าถ้าไม่ข้ามเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงที่นี่นะคะตั้งอยู่ระหว่างตัวเมืองกับแหลมงอบนะคะในเส้นทางที่มันไม่ไกลเลยกลายเป็นที่ที่คนน่ะเหมือนลงมาแวะเที่ยวนะคะมาซื้องอบบ้านเราที่เป็นที่รู้จักได้ต้องบอกว่าเริ่มแรกด้วยการมีงอบนะคะงอบใบจากนี่แหละเพราะฉะนั้นคนที่ลงมาซื้องอบก็เลยได้มาลงมาเยี่ยมชมบ้านน้ำเชี่ยวแล้วพอลงมาข้างล่างมาเห็นถึงบรรยากาศที่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกหลายๆอย่างที่มีของบ้านน้ำเชี่ยวอีกเยอะแยะมากมายค่ะ
ชุมชนแชมเปี้ยน ชุมชนแชมเปี้ยน
นี่ก็เป็นจุดเด่นบ้านน้ำเชี่ยวอันแรกเลยที่เราจะพามาพบนี่คือขนมข้าวเกรียบยาหน้าเป็นขนมมาสองวัฒนธรรมก็ว่าได้เพราะว่ามันประกอบด้วยแผ่นแป้งของคนมุสลิมจามแล้วก็ตัวหน้าของ เหมือนข้าวเหนียวหน้ากุ้งอ่ะของคนไทยพุทธนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมาผสมผสานกันเลยกลายเป็นขนมหนึ่งเดียวในประเทศเลยก็ว่าได้เพราะมันไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนจริงๆแล้วขนมเนี้ยเป็นขนมพื้นบ้านแต่พอตอนเนี้ยมันกลายเป็นอะไรคะโดดเด่นซึ่งเป็นเหมือนอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของบ้านน้ำเชี่ยวว่าถ้าเห็นอันนี้ก็รู้ได้เลยว่ามาบ้านน้ำเชี่ยวเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราจะให้ทุกคนได้ลองทำข้อปิดวิธีการทำมันคล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อแต่ตัวแป้งนี่เองที่จะไม่เหมือนกันแล้วก็ตัวไส้ข้างในนะคะจะผิดกันนี่เห็นไหมคะแป้งมันขึ้นฟูสุกนี่เราปาดอย่างนี้นะคะยกขึ้นมาแล้วก็วางแปะไว้บนอันนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราเอาไปตากแดดประมาณสองชั่วโมงแล้วพอเวลาได้มาแห้งสนิทก็จะเป็นแบบนี้ไปผ่านกระบวนการนะคะย่างแล้วเวลาย่างเนี่ยมันจะอะไรคะต้องย่างด้วยใจเย็นๆเพราะเดี๋ยวมาอะไรคะไหม้ที่เราทำเป็นหลายๆสีเราใช้สีที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดและนี่เดี๋ยวเรามาดูนี่ต่อเลยค่ะอันนี้น้ำอ้อยผสมน้ำตาลปี๊บนะคะหอมแล้วเอาตัวนี้นะคะมาทาที่บนแผ่นแป้งนะคะแล้วก็โรยด้วยตัวนี้เราเรียกว่าตัวหน้ากุ้งของคนไทยพุทธนะคะเอามาใส่ใส่ต้นหอมเล็กน้อยนะคะ
เขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยน
อันนี้มาถึงจุดเด่นอีกอันนึงหลายๆอย่างด้วยซ้ำไปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านน้ำเชี่ยวนะคะเป็นสินค้าในชุมชนพลาดไม่ได้เลยคือตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะคะก็คือขนมไม้ตังเมกรอบบ้านน้ำเชี่ยวตอนนี้เราไม่ได้ขายเป็นขนมหวานอย่างเดียวนะคะตอนนี้เขาขายเป็นไม้คนกาแฟพอเวลาถ้าเกิดใครกินกาแฟดำนะคะเอานี้หนึ่งแท่งลงไปคนเนี่ยแทนคอฟฟี่เมทแทนน้ำตาลทรายนะคะอร่อยแบบนี้เลยอันนี้มีรางวัลการันตีด้วยน้ำพริกกุ้งนะคะน้ำพริกกุ้งแห้งของบ้านน้ำเชี่ยวได้ติดหนึ่งในยี่สิบนะคะของประเทศตัวอันนี้เป็นของที่กลุ่มทำขึ้นมาอันนี้คือเหงือกปลาหมอพืชในชุมชนซึ่งมีอยู่ทั่วไปเยอะแยะเลยค่ะเราก็เลยเอามาทำเป็นสบู่เหงือกปลาหมอนะคะอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอีกตัวหนึ่งตรงนี้มาจุดนะสุดท้ายที่อยากให้ให้ให้ดูจริงๆแล้วมันก็เป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งตรงนี้ก็เป็นรางวัลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะการได้รางวัลน่ะยากไหมแต่สิ่งที่ยากกว่าก็คือมาตรฐานที่เราจะต้องคงไว้ให้ซึ่งที่มาของรางวัลนะคะอันนั้นเป็นตัวที่ยากไฮไลท์ที่เมื่อกี้เราเปิดไปมีทำข้าวเกรียบยาหน้าได้ทำพร้อมทานมีเรื่องของการทำงอบใบจากทำอย่างเดียวไม่ได้ได้งอบกลับบ้านติดมือไปอีกด้วยแล้วก็มีการที่นั่งเรือนะลงเรือไปปลูกป่ามาแล้วจะต้องช่วยชุมชนปลูกป่าอย่างน้อยคนละหนึ่งต้นมีไปดูอะไรคะนกเหยี่ยวแดงคอขาวซึ่งตอนเย็นนี่เยอะแยะมากมายการไปลงไปงมหอยปากเป็ดงมไอจู่ทะเล ลองดูซิว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะก็มีอาหารอร่อยๆอีกสามมื้อนะเป็นอาหารพื้นถิ่นนี่ได้มาจากคนเรือได้มาสาวปลาเราก็ไปซื้อมาทำให้นักท่องเที่ยวนะคะทานเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะฝากไว้ว่าเชิญมาเที่ยวที่นี่ได้บ้านน้ำเชี่ยวนะคะไม่เที่ยวไม่ได้แล้ว
ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวไม่เที่ยวไม่ได้แล้วโอ้โหครบถ้วน
ครับ โอ้ ครบเออครบจริงครับพี่นอกจากเอ่ออาหารของกินแล้วสถานที่ท่องเที่ยว
นะ อืม ครับ
สิ่งของเครื่องใช้แล้วก็มีอาหารทะเลอีก
เออ โดยเฉพาะสะพานวัดใจคืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นคนกลัวความสูงอะความสูง
อ่า
<laughs> ความสวยเริ่มเริ่มเริ่มกลัวแล้วนี่กลัวกลัวกลัวใช่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดกลัวความสูงแบบพี่อาจจะไม่กล้าขึ้น
เออ กลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่า อ่า ครับ เขาบอกว่าถ้าไม่ขึ้นเนี่ยไม่ถึงพี่แต่ว่าถ้าสมมุติเราพูดนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่หรือว่าเราพูดอาจจะไม่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
ไม่ถึงใช่ไหม นั่นน่ะสิเออ ครับ อ่า ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังนะครับจากปากอินฟลูเอนเซอร์ของเราเลยนะครับพี่หน่อยสุรัตนาภูมิมาโนทางนี้เล
เย้สวัสดีครับพี่
ย
ค่ะสวัสดี
หน่อยครับผมสวัสดี
สวัสดีครับพี่หน่อย
ค่ะ
ครับอุ้ย
ครับ
สวัสดี
ขออนุญาต
สวัสดี
ค่ะ
มาทางนี้ขออนุญาตนะครับอีกหนึ่งท่านคือใครครับ
ครับ
อันนี้ชื่อป้าจันค่ะ
ป้าจันสวัสดีครับป้าจันครับนี่
ป้าจันสวัสดีครับผม อ๋อนี่ เห็นอยู่ข้างหลังแบบนี้คืองอบนะ
ค่ะ
ใช
ฮะที่เราเห็นใน่คลิปเมื่อสักครู่นี้เห็นว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ชุมชนเนี่ยจะได้มีการสานงอบจากใบจากด้วยถูกไหมฮะ
ได้ ใช่ค่ะ
ครับนี่วันนี้ให้ป้าจันเป็นคนสานให้เราดูเลยนะเนี่ย
อ๋อ ใช่เดี๋ยวป้าจัน
อ่ะ
จะบอกวิธีใช่ไหมฮะสานเริ่มจากอะไรยังไงบ้างครับป้าจันครับ
เสีย
อันนี้ก็จะเป็นใบจากที่อยู่ในแถวแถวรอบๆนะบ้านเราเนี่ยแหละก็จะมี
อืม
ครับ
เยอะเลย
อันนี้
ครับ
แล้ว
คือที่เขาเอาไว้ห่อขนมจากวะเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
อันเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่อันนั้นอาจจะบางทีเป็นจากน้ำน้ำก่อยแต่อันนี้จากน้ำเค็มใบลักษณะจะเล็กแต่ว่ามันแข็งแรงเหนียวสมัยก่อนก็ใช้ทำหลังคาบ้าน
อ่า อืม อ๋อ ทรงงอบนะฮะจากใบจากที่เราเห็นข้างหลังคือสวยมากเนี่ยมีหลายแบบมากเลยอะบางแบบไม่ค่อยได้เห็นนะฮะอย่างแบบนี้ผมไม่เคยเห็น
ค่ะ อ่ะ อันนี้
แบบนี้ก็ไม่เคยเห็น
เออ
อันนี้จะสำหรับชาวทะเลนะคะเขาบอกลักษณะมันคุ้มเนี่ยว่ามันมันจะถนัดสำหรับคนทะเลไม่ต้องให้ใหญ่ไม่นั่นเดี๋ยวมันเวลาเหวี่ยงไปเนี่ยติด
อ๋อเหรอฮะ
เอา
แหติด
อ๋
อ๋อ
อวนอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องเล็กกระทัดรัด
เผื่อมือไปโดน
อแบบอื
อ่าแล้วมันตักน้ำได้ด้วยนะ
ม อ๋อใช่ใช่ใช่นี่สารตรงนี้
ใช่ค่ะก็บอกว่าใส่งอบแล้วมันจะดูหล่อขึ้นเห็นไหมคะหล่อขึ้นทันทีเลยแป๊บเดียว
อืม ดูเป็นแบบโกโบริ โกโบริขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ
เออ
อ่าตอนนี้
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ค่ะ
กลับมาก่อน
กลับมาก่อนอ่ะ
อ่ะแต่ว่าตรงนี้ตรงนี้ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วฮะ
อ่ะกลับมาดู
ป้าเขาก็จะเอา เขาเรียกว่าคลี่
ครับ
ครับ
นะเนี่ยป้าเขาจะคลี่คือกางออกแล้วก็เขาเอาเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เถาวัลย์เขียวแต่เถาวัลย์เขียวมันต้องแช่น้ำก่อนมันลำบากก็เลยใช้เชือกฟางในการที่จะยึดให้มันเพื่อจะเย็บอ่าเย็บแล้วมันจะได้ไม่กระดก
อืม ครับผม อ่า อยู่ด้วยกันก่อน ระหว่างที่ให้ป้าจันสานไปเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วแต่
ครับ
ได้
ว่าตอนนี้ผมเริ่มเริ่มแอบหิวหิวแล้ว
เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนั้นมี
อ่ะ
<laughs> มีของกินใช่นะครับไป
ของกินอยู่อ่ะพี่หน่อยมานี้
เดี๋ยวเราไป
ตรงนู้นเลยดี
กันครับ
ดูกันอีกอย่างเลยค่ะ
กว่า นะครับผมอ่า
อีกหนึ่งอย่างที่เด่นนะครับคุณผู้ชมครับในชุมชนนะครับก็คือนี่
ค่ะ
อ่า
เลยเรียกว่า
ข้าวเกรียบ ยานายาน่าอ่ะยาน่า
ยาหน้ายาหน้ายาหน้าค่ะอันนี้คือเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ
นะครับ เริ่มต้นเลยอ่ะทำยังไงฮะอันนี้เป็นแป้งอะไรครับ
อ่าก็คือแป้งข้าวเจ้าผสมแป้งแป้งมันนะคะอันนี้นะเราตักประมาณค่อนกระบวยนะคะ
ครับ
แล้ว
ครับ
ผม
ก็เทแล้วก็เราก็เกลี่ยแบบนี้
โอ้เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ
คล้ายๆค่ะ
อืมพอแป้งอันนี้สุกแล้วอ่ะจริงๆแล้วมันกินได้เลยไหมฮะ
กินได้ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่กินกันเหรอหรือว่าต้องเอาไปตากก่อนใช่ไหมอ๋อกินได้เหมือนกัน
กินค่ะจริงๆที่ ที่ตากก่อนเพราะว่าเราจะให้มันมันแห้งประมาณสองชั่วโมงแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ครับ
นะคะ
แล้วมันเก็บได้นาน
อ่าเราจริงๆเราต้องแปะไว้บนอ่าตัวตะแกรงไม้ไผ่นะคะ
อ่า
ครับ
ไหนผมขอลองหน่อยได้
นะคะ
อา
ไหมฮะ
อันนี้กำลังจะบอกค่ะทุกคนมาต้องทำ
อ๋อนี่ต้องได้ทำใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่เจโร่ลุยเลยครับ
อ่ะ
ประมาณค่อนๆ
พี่
อย่างนี้
กระบวยนะคะไม่ต้องเต็มมาก
อย่างนี้ได้ไหมฮะถือไปแบบนี้
เราใช้ก้นกระบวย
ก็หมุน
เฮ้ย
นี่
เคยไปไปฝึกที่ไหนมาก่อน
อันเนี้ย
อุ๊ยอ้าว
อ้าวเรียบร้อย
อ๋อมันนานไป
เขาเรียกไม่ชมอ่าปิดจะบอกกำลังจะชมอยู่ว่าเนี่ย
นี่นี่นี่เราเราเติมได้เราเติมได้ให้มันแบบว่า
นึก อ๋อมีหยอดมีมีหยอดมีซ่อมมีซ่อม
นี่เราซ่อมเราซ่อมเราซ่อมได้เราซ่อมได้ฮะ อืม
อุ้ย เมื่อกี้แบบตอนแรกดูดี
ให้สนิท
ซ่อมได้
เลย
พอเวลาตอนมันมีควันออกเนี่ยเขาเรียกว่ามันได้แล้วค่ะมันได้อะ
อันนี้เริ่มสุกเลยไหม ได้สุกแล้วนะ นี่
โอ้ยพี่ซ่อมก็ได้ด้วยนะ
แล้วก็
แต่มันก็จะหนานิดนึง
พอได้อยู่ มันจะหนาไปหน่อยก็ประมาณนี้
ครับ เอ้ย
อันนี้แหละวิธีที่ว่าจะจะจะล่วงจะหลุดหรือเปล่า
อันนี้จะยากอยู่
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
นี
อ่านะคะแปะไว้
่แล้วก็แปะลงไปแบบ
เฮ้ย
ข้างๆข้างๆ
นี้
เฮ้ย
อ่า
แต่ว่าเวลาเวลาเวลากินก็คือเอ่ออันเนี้ยสมมุติใช้แบบแบบแห้งเนี่ยต้องไปแช่น้ำก่อนไหมฮะ
โห
ไม่ต้องค่ะ
อืม
เราจะต้องเอาไปย่างเหมือนเมื่อกี้ค่ะในคลิปก็คือย่างไฟอ่อน
อ๋อไปย่างก่อน มีมีแบบย่างมาแล้วไหมฮะ
ๆเนี่ยค่ะแบบนี้
อ๋ออันนี้คือย่างมาแล้วผมขอชิมเลยได้ไหมฮะ
อันนี้ ได้เลยค่ะ
อันนี้คือแบบ original วิธีวิธีคือยังไงครับอันนี้คือน้ำอ้อย
อ่าน้ำอ้อยจริงๆแล้วเขาเรียกไซรัปอะประมาณนั้น
อ๋อเป็นไซรัปทาทาใช่ไหมฮะ
อาเป็นไซรัป
ฝรั่งเรียกไซรัป
อา น้ำเชื่อม
น้ำตาลน้ำอ้อยอ่าน้ำเชื่อมทา
เทเลยเหรอครับเท
ทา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 เหมือนพู่กันนะคะทั่วๆแล้วเราก็ตักอันนี้หนึ่งช้อนแหย่ให้รอบ
อ่าอันนี้ที่บอกว่าเป็น้เป็นของไทยพุทธ
อ๋อ เป็นแบบนี
ๆใช่ค่ะ หอม
ต้นหอมหน่อยนึง
แล้ววิธีทานกัดกัดอย่างนี้เลย
อืม
เนี่ยถ้ากินแล้วร่วงแสดงว่ากินถูก
กินถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยอร่อย
เป็นไงคะ
เป็นไง
กินเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอย่างอย่างสดดูซิอันไหนจะอร่อยกว่ากัน
ได้
อืม
อ๋อ อย่างนี้เลย
แล้วความหวานคือจากไซรัปนี่ก็โอเคเลยนะเข้ากันดีมากเลย
อา โอเค โอเคครับ อา โอ้โฮ ก็จะได้ความรู้สึกที่แตกต่างเนาะ
อร่อย
ถ้าเป็นอย่างงี้
เนาะ อืม อันนี้ก็น่าจะอร่อยนะ
เนาะ ผมว่า
อืมอ๋อแล้วก็ม้วนแบบคล้ายๆข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
อ๋อม้วนตรงนี้เลย
คล้ายๆข้าวเกรี๊ยวปากหม้ออ่ะบอมชิม
โอ้ ครับผม นี่ครับจาน
เออจานนี้เลย
ขอบคุณมากครับพี่หน่อย
อันนี้ผมจะทำไม่แล้วคือมันเป็นอาหารที่แบบกินได้เรื่อยๆอ่ะ เป็นไงเดี๋ยวนะนี่นี่
น้ำเชื่อมอร่อยมากเลยอะ
น้ำเชื่อมดีใช่ไหม
อืม โอ้โฮ
และจริงๆเราก็ยังมีอย่างนี้นะคะนี่คือที่เราทำขายใน
ได้ครับนี่ อันนี้คือที่แบบส่งใช่ไหมครับที่
เราเราขายในชุมชนนะคะเวลานักท่องเที่ยวมาเราขายอย่างนี้ก็ชุดหกสิบบาทก็คือเหมือนกับว่าใส่พร้อมเสร็จเลยมีถุงเนี่ยน้ำจิ้มเราก็ทำ
อืม
ครบเลย
แบบถุงสมัยใหม่อ่ะมีถ้วยตักมีช้อนแล้วก็พร้อมเสร็จอ่ะไปถึงบ้านก็ไปละเลงทากินเองได้เลย
ครับ ข้าวเกรียบ
ได้เลย
อา
ค่ะ
เรียบร้อยชุดละหกสิบบาทไม่แพงด้วย
โอ้โฮน่ารับประทานมาก
ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเนี่ยฮะในรูปนี่ครับ
นี่อา
พี่หน่อยฮะ
อันนี้
สะพานวัดใจทำไมถึงต้องทำสูงอะไรขนาดนี้ครับ
ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะใช้เรือในการที่จะสัญจรข้ามไปข้ามมาแล้วก็การสร้างสูงเพราะว่ามันมีเสาเห็นไหมคะเสาสูงๆของเรือค่ะเวลาตอนน้ำขึ้นเนี่ยถ้าเขาจะผ่านเนี่ยมันผ่านไม่ได้เขาก็เลยจะต้องเอาให้สะพานเนี่ยมันสูงมันก็เลยโค้งชาวบ้านก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นแต่พอมีนักท่องเที่ยวมาเขาอยากจะขึ้นพี่ก็เลยบอกป้าเขาบอกว่ากล้าขึ้นหรือเปล่าบอกเอาวัดใจดูแล้วไปมาก็เลยกลายเป็นสะพานวัดใจวัดใจวัดใจ
อย่างที่บอกไงดูอย่างนี้มันสูงมากเลยนะคนที่กลัวความสูงอาจจะไม่กล้า
ไฮไลท์มันคือพอไปอยู่ตรงกลางเนี่ยมันสามารถมองเห็นจุดที่เป็นสามวัฒนธรรม
โอ้ได้เลย
เห็นศาลเจ้าเห็นวัดอินทารามเห็นมัสยิดอันกุบลอ
ครบเลยสามวัฒนธรรม
แล้วก็เห็นป่าชายเลนที่เรามีมากถึง สองพันสามร้อยสามสิบแปด ไร่
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่า
เป็นยังไงบ้างงอบของเรานะครับ
ป้าจันทำมากี่ปีแล้วครับ
ให้ผมเย็บจริงเหรอฮะ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วพี่หน่อยเคยเย็บไหมพี่
ที่เย็บประจำอะ
อ๋อพี่หน่อยเย็บประจำอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็น่าสนนะครับใครที่ได้ไปเที่ยวที่ชุมชนน้ำเชี่ยวเนาะบ้านน้ำเชี่ยวนะครับก็ต้องมาลองกันดูเป็นกิจกรรมที่ดูแล้วฝึกสมาธิแล้ว
ต้องฝึกสมาธิได้ดีมากแต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวคืออาจจะไม่มีฝีมือในการทำแบบนี้ก็คืออุดหนุนได้อันนี้เราขายยังไงนะฮะ
ลูกละร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าไปนอนบ้านน้ำเชี่ยวเนี่ยเราเราแจกฟรีเลยคนละหนึ่งลูก
อ๋อนี่ฟรีถ้าเกิดไปนอนก็คือฟรี
เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าป้าเขาไม่ต้องมานั่งขายนะมาร้อยคนก็งอบก็ไปเลยเราบอกว่าเราแจกฟรีทุกคนก็ดีใจมาขอบคุณบอกไม่ต้องขอบคุณนะคิดตังค์เรียบร้อยแล้ว
คิดคิดไปแล้วเรียบร้อย
ช่วงนี้มีอะไรครับเนี่ยพี่หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวบ้านน้ำเชี่ยวยังมีเยอะ
ใช่
เราจะมีของดีเลยเขาบอกว่ามาน้ำเชี่ยวถ้าได้หอยแล้วก็ต้องได้ไอจูด้วย
ไอจูด้วย
ใช่มันเป็นของคู่กันไงหอยกับไอจูของคู่กัน
เป็นของดีของเด็ดของบ้านน้ำเชี่ยว
อร่อยด้วย
จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
สุขใจวัยเก๋ารายการเพื่อสุขภาพและเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย อังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ พบกับวิธีดูแลรักษาอาการหูตึง ภาวะผิดปกติของการได้ยินในผู้สูงอายุที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต ติดตามชมได้ในรายการสุขใจวัยเก๋าทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงครึ่งทางททบห้า ชมออนไลน์และชมย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube ที วี ห้า เอช ดี ออนไลน์
พี่ทำงานโฆษณาเนาะพอวัยขึ้นเลขห้าเนี่ยสภาพร่างกายมันเริ่มแสดงอาการนะเกิดจากการแบบว่านอนไม่หลับ
แค่ดูหรือฟังจากที่อื่นมาอย่างเดียวมันใช้ไม่ได้จริงในพื้นที่เรา
ถ้าเกิดเป็นคนที่เกิดในเมืองจริงๆมันก็จะรู้สึกห่างเหินธรรมชาติมาก
คุณสมบัติหนึ่งที่ดีในเรื่องของความกล้านะ
ใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆ
ความสมดุลเนี่ยมันมาพร้อมกับความยั่งยืน
คนเปลี่ยนโลกเขาต้องคิดดีอะไรที่เป็นเรื่องบวกเนี่ยเขาต้องมี
Drive and Line ขับขี่ไปด้วยกัน รายการที่รวมเรื่องราวของรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์พร้อมข่าวข่าวความเคลื่อนไหวความรู้ด้านยานยนต์การขับขี่อย่างปลอดภัยกินเที่ยวครบทุกรสชาติ เจอกันทุกวันพุธ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีดูช่อง ห้า กดหมายเลขห้า
มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับกับรายการ
ชุมชนแชมเปี้ยน
เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับนี่น่ารักกันมากๆนะเรายังอยู่กับพี่หน่อยนะครับประธานกลุ่มท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยววิสาหกิจชุมชนโฮมสเตย์บ้านน้ำเชี่ยวนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวมีแขกอีกหนึ่งท่านคนนี้เป็นใครครับ
นี้เราเรียกแม่ครัวแม่ครัว
แม่ครัว
ตัวหัวเด็ดเลยค่ะ
แม่ครัวหัวเด็ดเลย
ชื่อชื่อป้าอิท
ป้าอิท
ช่วงที่แล้วของเรานะครับเราพูดถึงการทำข้าวเกลียบยาหน้าไปและการสารงอไป
ครับ
แต่ว่าชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวนะครับยังมีอีก
นอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างครับ
พาไปล่องเรือใช่ไหมคะไปไปปลูกป่าเขาบอกว่ามาบ้านน้ำเชี่ยวต้องสร้างพื้นที่ให้สีเขียวเพิ่มขึ้นก็ปลูกป่าคนละหนึ่งต้นแล้วก็พาไปนี่เลยงมหอยปากเป็ด
อ๋อนี่นี่เหรอหอยปากเป็ด
ใช่ค่ะ
นี่
นี่หอยปากเป็ด
อ๋อนี่เขาเรียกว่าหอยปากเป็ดเหรอผมเพิ่งรู้มันลองกาบกาบกาบด้วยนะปกติอ๋อจะลองด้วยเหรอฮะ
ก็ก็อาจจะได้ยินวันดีคืนดีอาจจะมีร้อง
อันนี้คือจะพาไปจับเลยใช่ไหมครับพี่หน่อย
ต้องไปงมเองมาบ้านน้ำเชี่ยวต้องทำเองทุกอย่างแต่ทีนี้หอยไม่ได้มีอย่างเดียวต้องมีนี่ด้วยไอ้จูทะเล
มีอะไร
ไอ้จูทะเลซึ่งเมนูที่จะทำเนี่ยส่วนมากสามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างครับ
หลากหลายนะคะก็คืออย่างเช่นอันนี้ก็จะยำได้แล้วก็ไปแกงได้ต้มหวานได้ผัดใบโหระพา
โอ้เยอะเลย
ส่วนนี้ก็บางคนก็กินสดนะบางคนก็ทำลาบแล้วก็ยำวันนี้เราจะยำมะม่วงแล้วเรายังมีอีกหลายอย่างนะคะ
มีอะไรอีกฮะ
อันนี้ก็คือแกงมัสมั่นหัวไชเท้าและอันนี้ก็เป็นต้มส้มปลากระบอกพริกขี้หนู
ขอชิมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ต้มส้มปลากระบอกคุณผู้ชมนี่อุ้ยเนื้อปลากระบอกแน่นมากเลยอ่ะอันนี้ก็คือเป็นกระบอกที่เราหาเองหาได้ในชุมชน
ใช่ค่ะในในชุมชน
อาชิมต้มส้มปลากระบอกแต่ว่าเอ๊ะหน้าตาไม่ค่อยเหมือนที่ผมเคยเคยชิมอันนี้มันต่างยังไงฮะต่างยังไง
ไม่ ความต่างคือมันอร่อยไง
โอเคครับเอานั่นคือความต่าง
จริงๆแล้วมันคืออะไรคะรสชาติมันเข้มข้นนะมันมันมันมีน้ำมะขามมันมันอาจจะไม่เหมือนที่อื่น
อืมเข้มข้นแล้วก็มีความแบบ
หอมของมะขาม
เผ็ด
เผ็ด
หอมพริกหอมมะขาม
ค่ะ
แต่ว่าไม่ออกหวาน
ไม่
คือต้มส้มของของที่ผมเคยกินเนี่ยมันจะออกหวานกว่านี้หน่อยแล้วก็จะมีหอมเจียวโรยเนาะ
อันนี้ไม่ใส่
แต่นี่คือไม่ได้ใส่นะอืม
ค่ะ ผงชูรสก็ไม่ใส่
ลองซดน้ำนะครับ
เลยอ่าแต่บ้านน้ำเชี่ยวต้องบอกว่าอร่อยสง่าเสงย
อร่อยสง่าเสงย
อร่อยมากมาย
นี่เอ้าชิมอันนี้ต่อ
กันอันนี้เป็นปลาอะไรนะครับพี่หน่อย
อันนี้เป็นปลาโอค่ะ
อืมอืม
เป็นไงเป็นไง
อืม
ปลาใหญ่มาก
โอ้พอมันเป็นหัวไชเท้าพี่มันได้อีก texture หนึ่ง
คนละ texture กับมันฝรั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เป็นไง
ดีอ่ะ
เออ
วันนี้เรามีอาหารอีกตัวหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเป็นวุ้นเส้นผัดบ้านน้ำเชี่ยว
ครับ
ที่อื่นเขาจะผัดด้วยเส้นเล็กเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวผัดปู
ครับ
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยเราเราใช้วุ้นเส้นเพราะว่าวุ้นเส้นดีต่อสุขภาพกินแล้วไม่อ้วนแล้วก็เราเนี่ยที่อื่นเนี่ยเขาบอกว่ามันมันจุดเด่นตรงไหนทำไมมันถึงได้รางวัลเพราะว่าตัวนี้เป็นอาหารนวัตกรรมด้วยเรื่องของการที่ว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันพอน้ำมันเนี่ยพอผัดเสร็จอ่ะมันทิ้งข้างคืนมันจะเกาะเป็นก้อนแล้วมันมีมันไหลแต่เนี่ยเราใช้ตะหลิวผัดแล้วไม่ได้ใช้น้ำมันผัด
อ๋อใช้ตะหลิวผัด
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วคนผัดไหมฮะใช้คนผัดไหมฮะ
คนด้วย
อ๋อคนด้วยตะหลิวกับคนนะฮะไม่ใช่น้ำมันนะฮะ
เราจริงๆอันนี้เราใช้กะทิ
อ๋อใช้กะทิ
เรามาเคี่ยวจนกระทั่งได้ดีเราผัดกับพริกนะที่แตกมันนี่ไม่ใช่น้ำมันนะนี่คือกะทิ
อ๋อนี่คือกะทิที่เราเอาไปเคี่ยวมาแล้วแล้วสีแดงๆนี่คืออะไรฮะ
พริกค่ะ
ย้ำว่าไม่ได้ใส่
ไม่ใส่น้ำมันค่ะ
ใส่ใจไหมฮะ
ใจใส่ตลอดแล้วใส่ลีลาด้วยค่ะ
ใส่ลีลาด้วย
ครับพี่อีท
วิไหนครับขอดูลีลาพี่หน่อยครับ
นี่
ตึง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 
ที่ธรรมดานี่อยู่บ้านนี่เต้นทั้งวันก็ทำ
จริงเหรออ่ะติดต่างว่าอยู่บ้านครับพี่ ติดต่างว่าอยู่บ้าน
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
เขินเขิน
เอาจริงคนในชุมชนนี่อารมณ์ขันแบบนี้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
เป็นไงค่ะ
ทั้งวัน
อันนี้เราก็จะมาทำในเรื่องของไอตัวไอไอจู
ไอจู
อ่าหรือว่าจริงๆมันคือหัวมันทะเล
อันนี้คืออันนี้คือเราลวกแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือสดเออสามารถทานได้แล้วนะไม่ดิบแล้วนะครับอันนี้คือเมนูที่เราจะทำคือเป็นยำเนาะพี่เนาะแล้วอย่างนี้คืออันนี้คือถ้าสมมุติว่าอยากจะทานแค่ไอจูทะเลก็คือเป็นเมนูของยำไอจูเลย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติจะเป็นตัวหอยปากเป็ดก็จะเป็น
อ่าจะเป็นส่วนใหญ่เราจะเราจะผัดเหมือนกับว่าถ้ายำอันนึงเราก็ผัดอันนึงผัดผัดใส่น้ำพริกเผาหน่อยๆผัดใบโหระพาอย่างเงี้ยแหละค่ะ
พี่หน่อย
อันนี้ผมว่าได้แล้วนะ นี่แต่แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูวุ้นเส้นผัดบ้านน้ำเชี่ยวครับผมโอ้น่ากินมากเลย
แล้วของผมนะครับนี่ยำหัวมันทะเลนะครับหรือว่าไอจุทะเลนี่เองอ่านี่อ่ะ
มาชิม
อืม นึกว่าจะนิ่มๆ
เออมันกรุบกรุบหนึบหนึบเหมือนเคี้ยวปลาหมึกยักษ์
อืม
เหมือนกินแมงกะพรุน
ผสมผสมกันอ่ะมาชิมนี้บ้างผัดวุ้นเส้นนะครับ
ครับ
อันนี้อร่อย
เออ
ชอบมาก
คอหมุนเลย
คอหมุนเลย
โอ้โห
นะมันจะหายากค่ะ
เป็นไงดีเนาะ
โอ้ยอร่อย
โอ้ยอร่อยดีเลยดีเลยอ่ะอันเนี้ย
น้ำมันนั้นอร่อยมาก
ใช่เนี่ยดีมากเลยแล้วมันเข้าเนื้อมากเลยอ่ะ
นะคะ
ของฝากมีอะไรบ้างครับ
จะบอกว่าจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยมีไม่ต้องปลูกเลยมีเหงือกปลาหมอเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะคะในชุมชนเนี่ยอันนี้เหงือกปลาหมอเพราะฉะนั้นอันนี้เรา
อืม
นี่
ก็เลยทำในเรื่องของสบู่อาบ่น้ำ
สบู สบู่สมุนไพร
สบู่
อ่าสบู่
เหงือกปลาหมอ
เหงือกปลาหมอ
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อ
แล้วก็อันนี้อ่าตังเมกรอบ
ของโปรด
อุ้ยนะฮะ
จะบอกว่าธรรมดาเป็นขนมขบเคี้ยวมันสามารถเป็นไม้คนกาแฟได้ด้วยนี่เลย
อู้อุ้ยมีกาแฟไหม
หนึ่งหนึ่งแท่งนะคะคนตอนกาแฟร้อนๆเนี่ยมันแทนคอฟฟี่เมทกับน้ำตาลทราย
ครับ
อ๋อเราไม่ต้องเติมน้ำตาล
ได้เลยแล้วก็ หอมด้วยเพราะมันคือน้ำตาลที่เขาเคี่ยวเราทำวันต่อวันเรามีนักท่องเที่ยวมาเราก็จะทำ
อืม
อืม
วันต่อวันนะคะของที่บ้านเที่ยวก็จะทำใหม่ๆ
โอ้ นี่กาแฟเปลี่ยนสีแล้วนะอันนี้เราต้องคนจะกว่าไม้จะละลายเหรอฮะ
คนถึงพรุ่งนี้เช้าอะไรล่ะ
เออ <laughs>
แล้วเราก็ยังมีนี่นะคะน้ำพริกกุ้ง
โอ้ดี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 
วันนี้ไม่ได้เอาไข่ต้มมาเนอะจริงๆกินกับไข่ต้มนะคะ
อ๋อ โหอร่อยใช่ไหม
ผักสดอร่อย
เรียกได้ว่านี่คือครบเลยนะฮะ
ครับ
ชิมชมช็อป
อืม
ค่ะ
มีของฝากกลับไปด้วย
แล้วจะบอกว่าเรามีโฮมสเตย์ด้วยนะก็คือเวลาจริงๆแล้วส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราจะมีเป็นแพ็กเกจสองวันหนึ่งคืน
นะครับ อ่าโฮมสเตย์ อืม ครับ
ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อุ้ยทำไมถูกจังเลยอ่ะ
สองวันหนึ่งคืน
เดี๋ยวนะอันนี้คือรวมค่าที่พักแล้ว
ที่พักหนึ่งคืนเป็นโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐานของไทยมาตรฐานอาเซียน
ครับ
ครับ
ได้โฮมลอดได้รางวัลเยอะแยะ
ครับ
แล้วก็มีนั่งเรือเมื่อกี้ที่ไปนี่แหละไปทะเลใช่ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราเห็น
อ๋อรวมนั่งเรือแล้ว
อู้รวมแล้วด้วย
แล้วก็อาหารอย่างเงี้ยสามมื้อ
ด้วย
สามมื้อ
สามมื้อ
ค่ะแล้วก็มีทำงอบที่มีป้าจันมานั่งสอนได้งอบอีกคนละหนึ่งใบ
งอบอีก
โอ้โห
แล้วก็ทำขนมข้าวเกรียบยาหน้าได้กินพร้อมทานเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวทั้งหมดนี้คือเก้าร้อยเก้าสิบบาทอ่ะสุดท้ายให้พี่หน่อยเป็นตัวแทนชุมชนนะฮะเชิญชวนหน่อยไปท่องเที่ยวที่ชุมชนของเราครับ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท ถ้าบอกว่ายังไม่มีที่ไหนจะไปหรือเอ๊ะวันหยุดนี้จะไปไหนนะคะ
ครับ
ลองนึกถึงบ้านน้ำเชี่ยวนะคะเป็นชุมชนเล็กๆลองมานะคะแล้วก็คุณจะรักบ้านน้ำเชี่ยวเขาบอกว่า สุขใดเล่าเท่าน้ำเชี่ยวไม่เที่ยวไม่ได้แล้ว
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่หน่อยแล้วก็พี่อีทด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครั บและช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามีอัปเดตนะครับจากโครงการดีๆอย่างชุมชนแชมเปี้ยน Challenge ซีซั่นที่สองจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าครับ
ครับผม
มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
ททบห้าร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิงห้าวาไรตี้
เตรียมพบกับละครบางกอกย้อนยุค ช่วงคิดเวิร์กช็อปเรียนรู้เรื่องเรือไฟฟ้าโฉมหน้าผู้เข้าประกวดซุปตาไทยแลนด์ออกอากาศวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา ห้านาฬิกาที่
บันเทิงห้าวาไรตี้
ปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องใกล้ตัว รู้ก่อน รอดก่อน พบกับ World Econ Talk คุยกับกูรูตัวตึงด้านเศรษฐกิจเจาะลึกความเคลื่อนไหวเศรษฐกิจทั่วโลก ดำเนินรายการโดย ปุ้ม สิริวัลนพรัตน์ทุกวันจันทร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ชุมชนแชมเปี้ยนอังคารนี้พบกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวไทยดำ
และผลิตภัณฑ์ดีไซน์สุดเก๋จากบ้านนาป่าหนาดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
ห้ามพลาดนะครับห้าโมงครึ่งทางช่อง
ช่องห้าเอชดี
ห้าเอช ดีครับ
ดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนนะครับช่วงนี้กับโครงการชุมชนแชมเปี้ยน
ชุมชนแชมเปี้ยน
Challenge นะครับที่เรายังคงเดินหน้าเฟ้นหาอินฟลูเอนเซอร์ประจำชุมชนกันอย่างต่อเนื่องนะครับและในช่วงนี้นะครับผมก็มีคลิปที่ผ่านการออดิชั่นนะครับในโจทย์ก็คือของพื้นถิ่นต้องแวะมากินที่บ้านฉันนะครับสำหรับคนที่ผ่านการอบรมในโครงการชุมชนแชมเปี้ยน
ครับ ครับ
Challenge ซีซั่นสองมาฝากกันด้วยอ่า
ใช่แล้วและคลิปที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้นะครับเป็นคลิปของคุณธนพรตีสุคนภูษานะครับจะน่าสนใจน่ารับประทานขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ครับ
แกงหมู จุกสับปะรด
ระยองเฮ้
ที่นี่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองบ้านเราปลูกสับปะรดกันเยอะมากค่ะ
เวลาเราจะเอาไปแกงเราเอาเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยเหรอจุกมันนะ
มันก็เรียกกันแหนงไง
แขนง
มันหลัดมาแต่คือเราไม่เอาออกเดี๋ยวมันก็เป็นลูกปีหน้า
อ๋อ จุกสับปะรดหมายถึงแขนงสับปะรดหรือต้นอ่อนสับปะรดนั่นเอง ต้นสับปะรดหลังจากที่เก็บผลผลิตแล้วต้นเก่าเนี่ยมันจะแตกแขนงออกมาเพื่อขยายพันธุ์ เราก็จะเอาแขนงเนี่ยไปแกงบอกเลยเป็นอาหารพื้นบ้านที่อร่อยมากค่ะ
เอาใช้จุกสับปะรดแล้วเราก็หั่น หั่นบางๆแล้วก็แช่น้ำเกลือ
อืม
แช่น้ำอ่ะเครื่องแกงปั้นเราก็ใส่ของไปในปานในเครื่องปั้น
เออ เวลาแกงเราจะผัดน้ำพริกให้หอมใส่หมู ใส่จุกสับปะรด ปรุงรสให้กลมกล่อมแล้วก็เคี่ยวให้จุกสับปะรด สุกค่ะ เสร็จแล้ว
อืมเป็นไงมั่ง
อื ม
รสชาติดีไหม
อืม
อืม
สุดยอดเลยแม่
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม จุกสับปะรดเนี่ย
สุดยอด อืม
มันกินแล้วมันจะกรอบๆนะ
อ่า
อืมแล้วมันก็จะมีรสชาติแบบเฟื่อนๆแบบเวลาเอามาสบกับเครื่องแกงเนี่ยโอ้โหนัว
เปิ้ลนิดหน่อย อืม แล้วมันก็จะหอม
เดาไม่ถูกเลยอะว่าอะไรกินไปอะนะเออแต่ถ้ากินแล้วจะติดใจนะ
อ่าติดใจ
แกงหมู จุกสับปะรด
ระยองเฮ้
ชอบอ่ะแกงหมูจุกสับปะรดระยองฮิ
ครับ ใช่เออ
นี่เป็นของพื้นถิ่นที่ต้องแวะไปกินจริงๆนะฮะดูน่าอร่อยมากๆและต้องแวะไปกินที่บ้านคุณธนพรด้วยจะได้ชิมฝีมือของคุณแม่ของคุณธนพรนี่แหละครับสำหรับคนที่ผ่านการออดิชั่นนะฮะก็จะได้รับโอกาสนะครับในการทำคอนเทนต์นะครับมาออกอากาศในรายการชุมชนแชมเปี้ยนของเรานี่แหละนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมคนไหนที่ดูอยู่แล้วนะครับก็อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้ไม่ต้องทำตามโจทย์นี้ก็ได้นะครับเพราะว่าโครงการเราผ่านไปแล้วสามารถที่จะทำมาในโจทย์อะไรก็ได้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของกินนะฮะหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคุณก็ได้ส่งเข้ามาในรายการของเรานะครับไม่แน่คุณอาจจะได้แจ้งเกิดเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่นะครับลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมต่างๆได้นะครับที่
ครับ
Facebook Fanpage ชุมชนแชมเปี้ยนของเรานะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ก็ได้ครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าแน่นมาก
แน่นพุงแน่นพุง
แน่นผูก
เออ
ทานเยอะมากเลยนะครับยังไงก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปตามที่เราบอกนะครับส่วนวันพรุ่งนี้
ใช่ อืม ครับนี่แหละฮะ
ไปเที่ยวอีกแล้วไปที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอเชียงคานนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูวิถีชีวิตของชาวไทยดำ
ครับ อืม
ที่นี่เลยชุมชนบ้านนาป่าหนาดนะครับจะมีความน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้พรุ่งนี้ครับ
ครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่าลืมนะพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับห้าโมงครึ่งทางช่อง
ชุมชนแชมเปี้ยน
ห้า เอช ดี แห่งนี้ครับสำหรับวันนี้เราสองคนครับผมเจโลธนภัทร
ครับ บอมนนทัศน์ครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยนทุกทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน